เลยที่ละที่มึงดู
ชิมเบิ่งติล่ะ แซ่บบ่
ดีครับ
อื้อหือ แซ่บคัก ก้อยกุ้งพันตัวบ่ครับ
ครับผมนับเลี้ยวเมื่อกี้นี้ครับ
โอ๊ะ มึงนับตอนใดวะก้อยกุ้งพันตัว
ข้อยก็รู้จักซื่อซื่อข้อยบ่ได้ไปกอดเขาคือเจ้าเดะ
เอ้า ใส่หยังนี่ พริก
พริกผงครับ
ใส่หยังอีก
มันความจริงอยู่บ่ ยินข่าวไป
ใส่หยังอีก
กอดเขาบ่
ใส่ผงนัวครับปลาแดกครับใส่ไปแล้วใส่หยังอีกฮึ
ใส่แล้วบ่ แซ่บแล้วบ่
มือเดียวพอเสียงเดียวก็พอแล้วว่ายังบ่ได้หั่นผักอยู่หอมก็ยังบ่ได้ซอยอยู่บ่มีบ่มีหอมบ่นี่น้ำปลามันนั่นใส่อยู่อันน้ำปลาไหมนี่
เอาน้ำปลาให้เพิ่นแหน่
ใส่บ่ต้องหลายครับมันสิเค็มอีหลีมันขาดหอมอีหลีหอมหอมอยู่นี่
หอมหยังวะ ขอหอมอีกแล้วบ่
ขอหอมหน่อยครับ
โอ้ย เขินเดะ ขอหอม
เลยที่ละที่มึงดู
ชิมเบิ่งติล่ะ แซ่บบ่
ดีครับ
อื้อหือ แซ่บคัก ข้าวคั่วบ่ใส่บ่ครับ
เออว่าอยู่
โอ้ ตายเชฟกู
ไม่ใช่ล่ะ
สิเปิดร้านอาหารข้าวคั่วก็ลืมใส่
เอาแบบใต้บ่
เออ เออ
อืมพอ
แมงวันคือหลายแท้
เดี๋ยวโอ้ยหอมแล้วโอ้ยลืมหยังลืมข้าวคั่วนี่เองมันดูจังสายตาคือว่า <laughs> มันบังอยู่